ซึ่งผมได้ตั้งคำถามไว้ก็นานแล้วนะครับ หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะครับว่าระหว่างคุณมีเงินหลักแสนเอาเงินไปสร้างยิมนะครับ หรือว่าจะเอาเงินไปจ้างโค้ชดีนะครับ ซึ่งมาฟังคำตอบกันนะครับว่า เคสที่หลายคนนะครับก็คือฝึกเองอ่าบางคนเข้ายิมนะครับ ก็เขายิมมาหลายปีแล้วห้าปีสิบปีบางคนเป็นสิบปีด้วยครับนะ ยังไม่ผอมเลยหุ่นรูปร่างแทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็บางคนก็ก็คือทุ่มครับยิมนะครับ ก็ผมรู้จักเพื่อนหลายคนนะครับ ที่ว่าเทกับผมนะประมาณสามคนที่ว่าลงทุนแบบหลายหมื่นหลักแสนนะครับ ก็คือยังไม่ลีนสักทีนะครับ คุณรูปร่างแทบไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งมาฟังคำตอบกันซึ่งสิ่งแรกนะครับ ที่คุณนะครับจะต้องทุ่มลงทุนก็คือความรู้นะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่าในเมื่อเรามีความเราไม่มีความรู้จริง ๆนะครับ ดังนั้นก็คือ ถ้าเราทุ่มเป็นแสนนะครับ ผมบอกเลยสิ่งแรกนะครับ ให้คุณนะครับจ้างโค้ชดีกว่า ซึ่งผมแนะนำนะครับ ทุกวันนี้นะครับโค้ชราคาถูกมีเยอะแยะไปนะครับ หลักพันครับสองพันสามพันนะครับ ต่อเดือนบางเคสนะครับ train ก็คือไม่ถึงพันด้วยซ้ำซึ่งผมรู้จักหนึ่งคนนะครับซึ่งเขาเป็นดีกรีระดับนักเพาะกาย แชมป์โลกเลยนะครับ เขาต้องการช่วยเหลือคนนะครับ คอร์สเขารู้สึกว่า แปดร้อย กว่าบาทเนี่ยแหละครับ train ตลอด train ฟรีตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกเลยว่า ผมเนี่ยผมเข้าผมกลับมาเข้าวงการนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ตั้งแต่อายุ สามสิบหก ปัจจุบันนะครับ ผม สี่สิบเอ็ด ก็เข้ามา ห้า ปีนะครับ บางคนนะครับ ออกกำลังกายมาก่อนผมนะครับ ก็รูปร่างไม่เปลี่ยนทั้งที่เข้ายิมนะครับ ก็รูปร่างไม่เปลี่ยนครับ เป้าหมายเขาอยากลีนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าเรานะครับอยากจะลีนนะครับ ผมแนะนำให้หาความรู้ก่อนนะครับ ซึ่งความรู้นั้นเอาเงินไปจ้างโค้ชดีกว่า เชื่อเถอะว่า ซึ่งผม train เห็นไหมครับ เพื่อนๆผมนะครับสามเดือนอ้าวบางคนหกเดือนสามเดือน ซึ่งผม train เพื่อนสามเดือนคนนั้นออกกำลังกายมาสามปีนะครับ ซึ่งเพื่อนผมที่ผม train นะครับ รูปร่างเปลี่ยนไปอีก ก็คือเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ ทั้งที่คนคนนั้นนะครับเขาออกกำลังกายมาตั้งนานนะครับ รูปร่างเขายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าคุณไม่อยากเสียเงินนะครับ เข้ากลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมีแอดมินมีทีมงานนะครับ ก็คือ train ให้ฟรีนะครับเขาจะดูนะครับ ดูท่าออกกำลังกายคุณนะครับ ดูอาหารและโภชนาคุณท่าถูกไหมผิดไหมต้องแก้ไขยังไง อาหารผิดพลาดตรงไหนนะครับต้องเพิ่มตรงไหนต้องลดตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เข้ากลุ่มปิดนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้าแล้ว หกสิบสาม คนนะครับ ในรุ่นที่ห้านะครับ ผมจะปิดก็คือสิ้นเดือนนี้ผมปิดแน่นอนนะครับ แล้วก็จะ train จริงจังนะครับ ก็สิ้นเดือนนี้แล้วก็มีแอดมินนะครับ มาให้การบ้านคุณ แล้วก็คุณจะต้องทำการบ้านส่งนะครับ ซึ่งมันจะต้องปฏิบัติจริง ๆ นะครับ อยากคุณดีนะครับ ใครจะเข้าก็คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะครับร้อยแรงครับ ก็ช่วยกันหาผู้นำนะครับ เพื่อให้กลุ่มเรานะครับก็คือ ยังอยู่และคงอยู่ตลอดไปนะครับ ถ้าไม่มีผู้นำนะครับไม่มีแอดมินนะครับ ไม่มีเพื่อนๆนะครับป่านนี้ก็คือผมทำคนเดียวคงไม่ไหวนะผมอาจจะปิดกลุ่มมันก็ได้ครับ แต่ก็คือเมื่อผมหาผู้มาเช่นคุณเป้นะครับ กับแอดมินจริงนะครับ ตอนนี้ก็คือ ผู้นำแล้วก็ ทำให้กลุ่มเรานะคงอยู่แล้วก็ก็คือรอรอรอโอกาสและจังหวะนะครับ ว่าเมื่อไหร่ที่กลุ่มเรานะครับ เปลี่ยนความคิดคนได้นะครับ กลุ่มเราก็จะมีคนที่จะรู้จักกลุ่มเราเรื่อยๆ และคนก็จะเริ่มเปลี่ยนความคิดว่าอ๋อแค่อยากมีซิกแพคนะครับ ฝึกที่บ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนความคิดคนนะคุณดูนะครับ นี่ผมมาแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้คุณดูแล้วกันครับ อนาคตนะครับ และใครที่อยากจะสร้างตัวตนนะครับ ผมบอกเลยคุณมา train กับฟรี คุณมา train ส่วนตัวกับผมนะครับ ผมจะปั้นให้คุณนะครับ เป็นที่รู้จัก ในวงการออกกำลังกายให้ได้นะครับ รอดูนะครับ